ยกเรื่องราวมากล่าวย้อนเป็นคำกลอนย้อนความเก่า บอกเรื่องราวประวัติตั้งของเมืองบ้านที่ผ่านมา พรรณนาให้ฮู้แจ้งนาสะแบงแต่คราวก่อน เป็นดงดอนใหญ่กว้างมีหนองน้ำดอกซุ่มเย็น ยามกลางเว็นมื้อหนึ่งนั้นมีนายพรานมาจอบสอง มาสองคนพี่น้องนำโตทรายดอนน้อยถูกยิงแล้วได้แซวมา มาตายอยู่หนองน้ำบึงใหญ่กลางไพรหนา หนองทรายดอนคือที่มาตามเรื่องราวจนวันนี้ ส่วนที่มาชื่อบ้านตามตำนานขอปันแบ่ง ย้อนมีกกสะแบงเป็นป่าไม้ใหญ่น้อยเลยเรียงร้อยเว้าสู่ฟัง นาสะแบงได้ก่อตั้งปี 2457 กลายเป็นเขตชุมชนมีแต่คนอยากมาใกล้ นับมื้อมีคนย้ายขนครัวมาบ่ขาดตอง จนกลายเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมนำอยู่ เป็นหมู่บ้านพัฒนา นาสะแบงแห่งนี้สามัคคีทุกภาคส่วน ขอเชิญชวนทุกทุกท่าน พากันได้ทัศนาสันแล้วผู้ฟังเอ่ย
ยินดีต้อนรับสู่ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ด้วยความยินดียิ่ง ตำบลนาสะแบง ตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของที่ว่าการอำเภอศรีวิไล ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีวิไล 8 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดบึงกาฬ 38 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 29.70 ตารางกิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวนยางพารา ตำบลนาสะแบง แบ่งการปกครองออกเป็น 9 หมู่บ้าน มี 1,653 หลังคาเรือน มีประชากร 5,308 คน มีองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งแห่ง โรงเรียนประถมศึกษาสองแห่ง โรงเรียนขยายโอกาสหนึ่งแห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดสามแห่ง บุคลากรด้านสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง นำโดยนางอภิญญา สิมมาโคตร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง มีบุคลากรทั้งหมด 11 คน แบ่งเป็นสายวิชาชีพ 7 คน สายสนับสนุน 4 คน มี อสม. 193 คน การขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D+ อำเภอศรีวิไล มีต้นทุนที่ดี ที่ผู้บริหารระดับอำเภอให้ความสำคัญ โดยการนำของนายวรวุฒิจันทร์สว่างนายอำเภอศรีวิไลได้นำนโยบายหมู่บ้าน 5G Plus ลงสู่พื้นที่ทางที่ประชุมประจำเดือนและมีการติดตามทุกเดือน
เราจะขับเคลื่อนในฐานะรูปของกรรมการที่เรียกว่าพชอนะครับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งเราก็ได้นำนโยบายของ 5G นะครับมาขับเคลื่อนนะครับ เราก็ขับเคลื่อนโดยการที่ขยายผลลงไปในหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านทั้ง 51 หมู่บ้านนะครับของอำเภอศรีวิไล
การขับเคลื่อนหมู่บ้าน 5G Plus บ้านนาสะแบงหมู่ที่ 1 ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการจัดการสุขภาพทุกมิติของตำบลนาสะแบง บ้านนาสะแบงหมู่ที่ 1 มีประชากรทั้งหมด 559 คน แบ่งเป็นชาย 264 คน หญิง 295 คน มีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง 3 คน ผู้พิการ 10 คน มีผู้ป่วยเบาหวาน 42 คน ผู้ป่วยความดันโลหิต 72 คน โดยมีนายทองพูนรัตนพลแสน เป็นผู้ใหญ่บ้าน และเป็นผู้นำชุมชนในการขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระดับหมู่บ้าน การดำเนินงานขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพ บึงกาฬ 5D+ บ้านนาสะแบง มีการจัดตั้งทีมนำสุขภาพ หรือคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D โดยมีนายบุญเพ็งอ่อนศรีหา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะแบง เป็นที่ปรึกษา มีการประชุมทีม จัดเวทีประชาคมทีมสุขภาพในหมู่บ้าน มีหมอคนที่สองคืนข้อมูลสุขภาพให้แก่ชุมชนทำให้ทราบปัญหาสุขภาพแต่ละกลุ่มวัย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และได้นำแนวคิดนโยบายหมู่บ้าน 5D มาใช้กับชุมชน และได้รับสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในระดับพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาสะแบง การสร้างทางเลือกที่ดี Good Choice จัดทำฐานข้อมูลร้านค้าร้านชำให้เป็นปัจจุบัน ร้านค้าในชุมชน 6 ร้าน ผู้ประกอบการร้านค้าร้านชำ อสม ประชาชน ได้รับความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ เครื่องสำอาง อาหารและยา มีการตรวจเยี่ยม เฝ้าระวัง ให้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และได้พัฒนาร้านค้าร้านชำต้นแบบในหมู่บ้านจำนวน 2 ร้าน ตามเกณฑ์หมู่บ้าน 5D+ Good Teeth ฟันดี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง มีการส่งเสริมทันตสุขภาพให้กับประชาชนทุกกลุ่มวัยอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่เริ่มการตั้งครรภ์ เด็กแรกเกิดถึง 2 ปีที่เข้ามารับวัคซีนป้องกันโรค เด็กก่อนวัยเรียน 3-5 ปี ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กนักเรียนประถมศึกษาและขยายโอกาส ประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง โดยเฉพาะเบาหวานและความดันโลหิตสูง และดูแลสุขภาพช่องปากในผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง เน้นกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง โดยมีกระบวนการทำงานที่ประสานงานกันระหว่างหมอคนที่ 1 คืออสม.หรือ Caregiver หมอคนที่ 2 คือเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และหมอคนที่ 3 คือทันตแพทย์ในโรงพยาบาลศรีวิไล หมอคนที่ 1 ได้รับการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการใช้ระบบส่งต่อผู้ป่วยด้วยระบบ Teledentistry คือการส่งต่อผู้ป่วยด้วยการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอผ่านกล้องมือถือ แล้วส่งไปยังหมอคนที่ 2 ผ่านช่องทางไลน์ โภชนาการดี Good Nutrition มีการประเมินการเจริญเติบโตและภาวะโภชนาการหญิงตั้งครรภ์จะทำให้หญิงตั้งครรภ์ประเมินน้ำหนักทารกในครรภ์ในแต่ละช่วงอายุครรภ์โดยในครั้งแรกบุคลากรสาธารณสุขจะเป็นคนสอนหญิงตั้งครรภ์ให้รู้ถึงความสำคัญของการประเมินน้ำหนักส่วนสูงและอายุครรภ์และในการฝากครรภ์ครั้งต่อไปหญิงตั้งครรภ์สามารถทำเองได้ มีการติดตามเยี่ยมบ้านหญิงตั้งครรภ์มีการกำกับการรับประทานยาเม็ดเสริมไอโอดีน มีการกำกับการรับประทานยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและแนะนำการบริโภคอาหารที่เหมาะสมมีการติดตามการรับประทานยาของหญิงตั้งครรภ์ที่บ้านและติดตามไปจนถึงหลังคลอดโดยจะมีการให้ยาไตรเฟอร์ดีนจนถึงหลังคลอด 6 เดือน เด็กปฐมวัยอายุแรกเกิดถึง 5 ปีมีการประเมินการเจริญเติบโตและภาวะโภชนาการเด็ก 0-5 ปีมีการประเมินภาวะโภชนาการทุก 3 เดือนและเด็กที่มีภาวะโภชนาการผิดปกติจะติดตามทุก 1 เดือน มีการจัดทำโครงการเพื่อแก้ไขภาวะทุพโภชนาการเช่นโครงการพัฒนาระบบบริการส่งเสริมพัฒนาการปฐมวัยโครงการพัฒนาการโภชนาการเด็กสมวัยมีการส่งเสริมทารกแรกเกิดถึง 6 เดือนดื่มนมแม่อย่างเดียวและให้ได้รับอาหารตามวัยใน 6 เดือนถึง 6 ปี กายใจดี Good Health มีการส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนโลกในเด็กปฐมวัย ส่งเสริมกิจกรรมกระโดดโลดเต้นในวัยเรียน กิจกรรม To be Number One ในวัยรุ่น ดำเนินกิจกรรมก้าวท้าใจ ลานครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในกลุ่มวัยทำงาน การยืดเหยียด E75 รำไม้พองในผู้สูงอายุ และมีการคัดกรองภาวะซึมเศร้าในชุมชน Good Environment สิ่งแวดล้อมดี ตลาดสดน่าซื้อ บ้านเรือนสะอาดอนามัยดี มีการให้คำแนะนำตรวจเยี่ยมสถานประกอบการ ตลาดนัด ร้านอาหาร ร้านแผงลอยให้ผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร สถานที่จำหน่ายอาหาร อาหารสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste ระดับพื้นฐาน ตำบลนาสะแบง เป็นสถานที่ศึกษาดูงานการกำจัดขยะที่ต้นทาง ธนาคารขยะ ทุกหมู่บ้านมีหลุมขยะเปียกทุกหลังคาเรือน บริเวณรอบหมู่บ้านมีการทำความสะอาด โดยการตัดหญ้า โดยความร่วมมือของชุมชน หน้าฝนมีการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาสะแบง อสม จิตอาสา ร่วมกันพ่นหมอกควัน กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และในปี 2566 หมู่ 1 บ้านนาสะแบง ยังไม่พบผู้ป่วยไข้เลือดออก พลัส การเข้าถึงสื่อสุขภาพบุคคลต้นแบบสื่อสุขภาพ เรียนรู้ต่อเนื่อง แก้ข่าวปลอมใช้โซเชียล บ้านนาสะแบงหมู่ 1 มีบุคคลต้นแบบด้านการสื่อสารหลายคน โดยให้ความรู้ด้านสุขภาพ ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ทางหอกระจายข่าว เวทีที่ประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เช่น นางสาวกุลธิดานามวงศา อสม.หมู่ 1 บ้านนาสะแบง ผู้ใหญ่บ้านทองพูนรัตนพลแสน นายบุญเพ็งอ่อนศรีหา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสะแบง ก็มีโอกาสได้รับเชิญไปเผยแพร่การดำเนินงานการขับเคลื่อน การพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพ 5D Plus ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง NBT จังหวัดขอนแก่น
นะครับอสมของตำบลนาสะแบงของเรานะครับ ก็เข้มแข็งเป็นอย่างมากนะครับ โดยการประสานทั้งทางผอ.รพ.สต.นะครับ ร่วมกันนะครับ นอกจากการลงพื้นที่จริง การฝึกอบรมจริง การจัดสัมมนาจริง ๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ บริการร่วมกันนะครับ ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของโภชนาการอย่างเดียว เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องการกำจัดลูกน้ำยุงลายการทำความสะอาดตัดหญ้าภายในชุมชนนะครับ ตรวจคือดูทุกอย่างนะครับ เป็นภาพรวมทั้งหมดร่วมกันครับ
การขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพบึงกาฬ 5D Plus ตำบลนาสะแบง ไม่ได้ขับเคลื่อนเฉพาะหมู่หนึ่งหมู่เดียวเท่านั้น เรายังได้ขยายการดำเนินงานลงสู่ทุกพื้นที่ทุกชุมชนทั้ง 9 หมู่บ้าน เพื่อให้พี่น้องชาวนาสะแบงทุกคน สุขภาพดีทุกกลุ่มวัย ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพราะพวกเราคือ คนนาสะแบง
ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอน ใจน้องนี้ หำหอน คิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับขึ้นมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่ เห็นใจคนรอบ้างบ่นอ อาย ฮักบ่เคยจางแต่ตัวน้อง